สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับ วันนี้ มาในเช้าวันพฤหัสนะครับ ที่ฝนตกเล็กน้อยนะครับ เราก็ สู้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ แต่ชีวิตสู้กลับนะครับ วันนี้จะพามาชมรถหน้าเต็นท์นะครับ ว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ส่วนมากมาจอดด้านหน้านะครับ จะเป็นพวกกระบะนะครับ พวกรถเก๋งรถครอบครัวนะครับ จะอยู่ด้านบนโชว์รูมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี Revo Smart Cab นะครับ Isuzu Cab 4นะครับ แล้วก็ Isuzu เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นคันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปี 16 นะครับคันนี้นะครับรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Revo ปี 2021 นะครับ เป็นตัวโฉมใหม่นะครับ คันนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับถัดมาอีกคันนี้เป็น 4 ประตูนะครับ ลูกค้า 4 ประตูคันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผ่อนประมาณ งวดละ 8-9 พันเองนะครับ คันนี้ 4 ประตูนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับ Isuzu Spec Cab นะครับ ตัวโฉมใหม่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัว Highlander นะครับ หรือว่าตัวยกสูงนะครับ ด้านข้างๆกันนะครับ ก็เป็น Highlander เช่นเดียวกันนะครับ แต่จะเป็นปี 2019 นะครับ คันนี้ก็เป็น Smart Cab นะครับ เป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab ตัวโฉมใหม่นะครับ ถัดมาอีกนะครับ คันนี้นะครับมีผ้าเจ็ดสีมาให้ด้วยนะครับ ซื้อไปไม่ต้องผูกนะครับ ทางเรา ผูกให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็น Space Cab นะครับ คันนี้แต่งมาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัว L นะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ เอาไปขับรอได้เลยนะครับ ถัดมาอีกคันนี้จะเป็นตัว Prerunner นะครับ Space Cab นะครับ ตามมานะครับ เรามาดูรถด้านหน้า อีก ฝั่งหนึ่งนะครับโซนนี้จะเป็น โซน4ประตูนะครับ ลูกค้า คันนี้นะครับ จะเป็น 4 ประตูเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ คันนี้ก็เป็นรีโว4ประตูคันนี้เป็นไฟแบบฮาโลเจนธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาอีกคันนี้ก็จะเป็น4ประตูเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เป็น ตาเหี่ยวนะครับ ลูกค้า เป็นตาเหี่ยวครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถกระบะหน้าเต็นท์สาขาใหญ่นะครับ สังเกตป้ายเขียวๆตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหน้าเต็นท์นะครับ นี่คือประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขาใหญ่นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ไม่แท้ทุกคันไม่มีกรนะครับ ต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเท่านั้นนะครับ ไม่มีย้อมแมวมาขายแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผมแอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ